ห้างตองหัวเสือครับด้านหน้าเห็นไหมครับ ติดดินเลยครับ แม่ยังบินอยู่หายแห้งครับอันตรายครับหาเห็ดก็ต้องระวังให้ด้วยพี่น้องเด้อ ว้าวดอกบักงามเลยครับมาเบิ่งพี่น้อง
สวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับสาวลั่นค่ะมื้อนี้มาเก็บเห็ดโพน นี่เห็ดโพนหอมๆ หอมดิ ดอกใหญ่ๆเลย
ดอกแรกของเราครับมื้อนี้ครับมาสาวลั่น เบายงแล้วก็เห็ดปวกครับ ครับนี่คือเห็ดที่ ฝนตกมา ดอกทิ้งช่วงนะครับให้พระท่าน ดอกนึงครับ
งามเนาะดอกที่สองของมื้อนี้ค่ะ งามๆเลย ไปปวกปะ มา ตามมา
อันนี้เห็ดลิ้นจือครับ
เห็ดหยัง
โอ้
อ๋อเห็ดลิ้นจือแดง
เท่าแล้วแม่ มันเท่าแล้ว
ไหน
บีบมันก่อนนะก่อนบีแข็งบ่
บ่
เท่าหมดละ
โอ้ยแก่เลย
เท่า เห็ดไข่ดอกนึงครับ ดอกงามๆเลย
ดอกที่สาม
โอ้ดอกงามพี่น้องเดียว สุดยอดเลย อันนี้เห็ดเบื่อนะครับมันเป็นเห็ดกินแล้วนะครับกินล่างสิ กินไม่ได้นะครับเห็ดเบื่อ ดอกนึงครับสาลันครับ
งามงามเลยค่ะ
ว้าว
โอ้งามเนาะ
ครับผม ดอกตู้
ดอกหนึ่ง
โอ้มันแห้งเนาะ
เห็ดมันแห้งแห้ง มันอยากออกอยู่เลย
ดอกนะครับ เป็นกระดองนะครับ อยู่ในเหงาใหม่เลย โอ้ยเน่าอ่ะ
มันผูหัวกันนั่น
ว้าว
ดอกนี้ได้งามๆเลย ดอกงามๆ
นะครับ โอ้โหดอกนี้งามเนาะ หุ่นดอกนึงครับ ดอกงามๆแล้วมีดอกตุ้มครับ
กำลังออกใหม่
ว้าว ดอกตุ้มสองดอกเลยครับ
อุ้ยนี่เด้อ บานๆนี่ เห็นบ่
งามๆเลยพี่น้องคุณดอกนี้ มันต้องเคลียร์หาเนาะแต่ไม่ต้องครับ โอ้เห็ดปวกเขาอยู่พุ่น
นี่เด้ นี่สองดอกสองดอก สี่กันเด้อ บวกบวก
ดอกงามๆเลยครับผม กำลังขึ้นใหม่เนาะ
แม่นนะ นี่สองดอก จุ่ม
ดอกแฝดแล้วครับ ออกคู่เลย แต่ไม่ต้อง
นี่ดอกหนึ่ง มีหมูโอ้พี่ดิโอ้สองสามดอกคุณ โอ้ งามแฮง เห็นบ่
ครับว้าว ครับอีกสามดอกแล้วครับ สำนีกำลังปนเนาะ
โอ้ ดอกหนึ่ง ต้องเคลียร์เนาะ จั่งสิเห็นเนาะ เพราะว่ามันที่อุ่นอะ โอ้ มีดอกหนึ่งงามแม่
ครับ ดอกงามๆ เลย เห็ดปวก เห็ดหยังเว้ย นี่เงาใหม่
นี่เด้ กำลังนี่
แอบอยู่จั่งซั่นเด้
เออ มันดอกน้อย มันบ่มีฝนเนาะ พอปนอยู่เด้อ
ข้าวแป้ง ดอกงามอยู่ครับ
เห็ดขาวดินเนาะ งามแฮง ปลวก ปลวก ปลวก
อ๋อ คุณเลยครับ เห็นไหมครับ
ตัวนี้
สารันพอนะครับ
ขาวดิน
อันไหนล่ะครับลูกพี่
ลูกพี่ ลูกพี่
ลูกพี่อยากว่ายน้ำแล้ว เดี๋ยวจะพาไปลอยน้ำห้วย เก็บเห็ดก่อนนะครับ มีหลายดอกอยู่เด้อนั่นเด้อ โอ้ มันๆ เลยครับ
ยุงเนาะ
มีดอกหนึ่งครับ บักงามเลยครับ ดอกนั้นมันขึ้นราครับ เห็ดปวก กินน้ำมาลูกมา เออ อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะครับ <laughs> พอจะพาไปลอยน้ำห้วยนะจังหน่อย ลมเย็นกันเลยครับต้นไม้
เก็บเห็ด โอ้ เก็บเห็ดเก็บเห็ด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  เออ เก็บเก็บเก็บ งามงาม ไปใส่ ไปใส่
เห็ดขอนปลาดอกนึงครับเถาแล้วครับดอกนี้ เห็ดเพาะครับ
เห็ดเพาะกำลังออกเลย แต่ว่าเห็ดเพาะหยัง
เห็ดเพาะพาย
แม่น
เห็ดเพาะซึ่งสีแก้งแสบ นั่น
เห็ดกำลังออกอยู่
โอ้ย แม่น
เห็นบ่
อุ้ยอะไรนอกกำลังขึ้นนอก
กำลังจูม
นั่น เคลียร์ อันนั้นเห็ดปวก
เฮ้ยโอ้เห็ดปวกตัวใหญ่ค่ะ ค่ะคันเอิ้นแน่ก็บ่ได้เด้อล่ะเล่นนำบ่จำ ยังอ่อนๆเลย
กำลังออกเลยเนาะสำนีแกล้งแสบเลยโอ้ยปอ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 
เดี๋ยวหม่องเก่าเฮาไปเบิ่งบ่
ครับ นี่พังแง้วที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ มาเด้อพี่น้องมากินพังแง้วครับนี่
ผมนี่ค่ะ สุก
เปรี้ยวหวาน ใส่หน่อยเลย บักเงี้ยวปลาครับคือดอกลิ้นจี่แล้วครับคือกันเลย
แบบร้ายเนี่ยค่ะ
แต่ทั้งเห็ดแต่ทั้งบักเงี้ยวเลยเนาะมันนี่เนาะผลไม้ปลาแล้วครับ โดนๆกินที่ครับ
กำลังหมากกำลังสุกกำลังแซ่บ
หน่วยใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
อุ้ยใหญ่ๆ เอาให้หน่อยนึง แกะให้ ซิมเบิ่ง พูนหันไปทางพุ่นสิล่ะซิมหันไปทางพุ่น หันไปทางพุ่น
ครับสำหรับวันนี้ผมเห็ดปวกสาวลั่นต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หันมา <laughs> ไปจิไปไปเลยไปลอยน้ำเร็วเอ้ยน้ำหวยไปลุกเลยลุกลุกลุก
พี่จูไว้แน่ พี่จูเนี่ย
โอ้ ลูกไส้ล่ะ ไงล่ะ
เห็ดปวกหูดีอ่ะ เห็ดปวกหูดี เป็นมุนๆเลยแป๊บ
ขอให้ผมมา
ไว้ก่อน เห็ดปวก